ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ท่านผู้ชมคะ สำหรับมื้อนี้เป็นวันที่ 1 มีนาคม 2566 เนาะค่ะเนาะ เป็นเช้าที่หลายท่านหลายคนที่มีความหวังกับเรื่องตัวเลข ก็เป็นมื้อหวยออกค่ะท่านผู้ชมค่ะ รัฐบาลไทยออกมื้อนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้เทิงรัฐบาลไทย เทิงฮานอย เทิงลาว แต่ตอนนี้คลิปนี้แอดจะมาสรุปตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยท่านผู้ชมได้ฮู้จักนำเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมเบิ่งไปนำกัน สำนักแรกเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำนักแรกเป็นโค้งสุดท้ายของอาจารย์วีระ อาจารย์วีระงวดที่แล้วให้ 7071 ล่าง แต่ว่าไปขึ้นบนเนาะค่ะเนาะ งวดนี้อาจารย์วีระบอกว่าบนลาวเน้น 7 ลาวบอกว่าวิ่ง 7 กับ 8 แต่ว่าเน้น 7 เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ 7 มี 7 หยัง มี 37 47 8 ของลาวมี 38 48 เลขสามตัวของลาว 037 03 047 แล้วก็ 137 147 เนาะค่ะเนาะ มีแค่นี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือบน ลาวบอกว่าบนน่ะ ดับ 2 กับ 6 เลขบนดับ 2 กับ 6 เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ สรุปแล้วบนอย่าให้มี 2 กับ 6 เนาะค่ะเนาะ แต่เก่าลาวดับอยู่อยู่เด้ ล่างลาวบอกว่า 4 กับ 8 เน้น 8 แฮง แล้วว่าเลขครบล่างของลาวมี 41648 เอ้ย 91648 ขออภัยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลขจับคู่ของลาวมีแค่ 81 89 86 ซึ่งตัวเลขนี่ไปตรงกับของพ่อสิงห์พร้อม ของพ่อสิงห์ 81 86 เนาะค่ะเนาะ เอาต่อไปค่ะท่านผู้ชมค่ะ ต่อไปเป็นตัวเลขแนวทางของแม่เพชรร้อยล้านเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางของแม่เพชรร้อยล้าน แม่เพชรร้อยล้านบอกว่า งวดนี้บนลาวให้รูด 8 กับ 9 ล่างลาวให้ 6 กับ 0 ตัวเลขแนวทางของแม่เพชรนะคะ บนลาวบอกว่า 899 18 181 แล้วก็ 774 เลขสองตัว บ่แม่นเลขล่างเลยค่ะ เลขสองตัวคือ 99 81 74 อันนี้คือของแม่เพชรเนาะค่ะเนาะ บาดนี้เลขล่าง เพิ่นล่างเป็นล่างบนเป็นบน เที่ยวก่อน เที่ยวก่อนเลขล่างของแม่เพชรน่ะ ลาวบอกว่ามี 8 8 หลัก 10 เที่ยวนี้ลาวว่า 6 หลัก 10 เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลขแม่เพชร เลขล่างลาวนี่ หลัก 10 ลาวนี่ เข้ามาหลายงวดแล้ว งวดนี้ลาวบอกว่า 6 หลัก 10 ลาวมักแฮงคือ 60 กับ 61 ท่านผู้ชมพิจารณาเด้อ 61 ถ้า 61 นี่ ลาวได้หลายอยู่เด้ เพราะว่าลาวจัดไปแล้วนะคะ 61 อ่ะ ต่อไปของอาจารย์ธวัชชัยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ของอาจารย์ธวัชชัย อาจารย์ธวัชชัยบอกว่า บนนี่ 4 กับ 3 แต่เด่น 4 เลขเพิ่นมี 45 47 35 37 หลักร้อยมี 2 กับ 9 พะนะ เอาท่านผู้ชมพิจารณาเอา ส่วนล่าง ล่างเพิ่นบอกว่าวิ่ง 2 วิ่ง 2 ของเพิ่นมี 25 26 27 07 อ่ะ ต่อไปสำนักต่อไป สำนักต่อไปเป็นของพ่อสิงห์เนาะค่ะเนาะ เป็นของพ่อสิงห์ สำนักต่อไปเป็นของพ่อสิงห์ พ่อสิงห์บอกว่าให้เน้น 84 48 84 แต่ว่าลาวให้เน้น 84 เลขสามตัวของลาวมี 384 584 084 ตัวกันคือ 542 541 เนาะค่ะเนาะ ส่วนล่างลาวบอกว่าล่างนี่ บ่อยากบอกว่า 100 เปอร์เซ็นต์ ลาวบอกว่า เพราะว่าลาวถืกมาแล้ว 27 งวดแล้วล่าง งวดนี้เป็นงวดที่ 28 ข้างบนคือตัวเน้นของลาวมี 86 18 61 ข้างนี้เป็นตัวกลับ กรอบนี้คือกรอบตัวเน้น ลาวสิให้ประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ 27 งวดแล้ว นี่งวดที่ 28 ลาวบ่ได้เจาะจงว่าตัวนี้ตัวนี้ แต่ลาวให้เป็นชุดมา อยู่ในนี่ล่ะ ลาวบอกว่านะคะ ข้างล่างเป็นตัวกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ ข้างล่างเป็นตัวกัน 14 41 84 48 64 46 อันนี้คือตัวกันเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมคะ เลขวิ่งนี่ เที่ยวก่อน เพิ่นบอกแอดว่าวิ่ง 7 เพิ่นได้มา 7 ตัวเดียว เป็นเลขวิ่งเงินล้าน เลขออก 417 งวดนี้ได้มา 2 ตัวเดียว ท่านผู้ชมสิว่า 2 หยัง พิจารณาเบิ่ง แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้ตัวนี้เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวแอดเขียนไว้ก่อนสิลืม เมื่อคืนนี้แอดโทรหาเพิ่น เพิ่นบอกว่า 427 428 นี่ค่ะ ตัวนี้ เพิ่นให้ตัวนี้นะคะ เลขสองตัวก็ตัดซื้อ 27 28 แอดโทรถามเพิ่นแล้วเมื่อคืนนี้ เพิ่นว่าบอกประมาณนี้ เขาเจ้าได้มาหลายงวดแล้ว เป็นสิบๆ งวดแล้วคือกันนะคะ เลขตัวมา ได้มาตัวเดียว ได้มาตัวเดียวแบบนี้ เที่ยวก่อนกะ 7 เขาเจ้าก็ได้ 17 เที่ยวนี้ 2 ตัวเดียว 2 ตัวเดียวนะคะท่านผู้ชมค่ะ 2 ตัวเดียวเท่านั้น ผู้ใดได้หลักอื่นมาแม่นๆ ก็จับใส่เลย แต่ว่าเพิ่นจับให้มื้อคืนนี้โทรหาเพิ่น เพิ่นบอกว่า 427 428 27 28 ประมาณนี้นะคะ ต่อไป ท่านผู้ชมค่ะ <coughs> ต่อไปเป็นเลขล่าง นี่คือการบ้านของเจ๊นาง แอดติดตามมาหลายงวดแล้วนะคะ แอดก็เลยเฮ็ดเป็นล็อกจั่งซี้ไว้ เลขหลัก เลขหลักงวดตั้งแต่งวดวันที่ 1 กุมภา เลขหลักแอดเฮ็ดย้อนให้ท่านผู้ชมเบิ่ง เพราะว่าแอดติดตามมาตั้งแต่ 1 กุมภา เลขหลักมี 6 มี 7 มี 9 มี 3 ข้างนี้จะเป็นแต้ม เป็นแต้มเลขล่าง เลขหลักของเพิ่น หลัก 6 มี 67 68 65 76 77 74 94 95 92 9 เอ้ย 30 31 38 อันนี้คือจับชุดเป็นล็อกมาแล้ว บาดนี้เฮามาจับใส่เลขที่มา เลขที่มา เที่ยวก่อนเพิ่นมาสอง สองท้าย มี 92 ตัวเดียวค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็เข้า มึงดู เลขล่างก็คือ 92 เที่ยวต่อมาวันที่ 16 เมื่อกี้นี่ วันที่ 16 เมื่อกี้นี่ เลขหลักของเพิ่น หลักล่างเด้ค่ะนี่ หลัก 10 ล่าง 1248 1248 อันนี้ให้ท่านผู้ชมเบิ่งแต้มก็ได้ แต้มของเพิ่นมี 3 4 1 92 นี่มันไปเข้าแต้มหนึ่ง คือถ้าบ่มีอยู่ในแต้ม อย่าซื้อ คันซื้อก็ซื้อหน่อยลง เอาเที่ยวนี้บาดนี้ เที่ยววันที่ 16 หลัก 10 หนึ่งมี 17 18 17 18 15 2 26 27 24 หลักสี่มี 44 45 42 หลักแปดมี 80 81 88 อันนี้คือไล่หลัก 10 ตามแต้มนี่นะคะ บาดนี้เลขหลักหน่วยเพิ่นมาศูนย์ หลักมาศูนย์มีศูนย์มีตัวเดียว มีศูนย์ตัวเดียวนะคะ เที่ยวนี้บาดนี้ค่ะท่านผู้ชม เที่ยวนี้ หลัก 10 ของเพิ่นมี 9 มี 0 มี 2 มี 7 แต้มของเพิ่นมี 7 มี 8 มี 5 นะคะ ไล่ตามแต้ม 9 นี่มี 98 99 96 ท่านผู้ชมสิจัดเบิดเลยก็บ่ได้ว่าหยัง ล่างอย่างเดียวเด้อค่ะนี่ 0 มี 07 08 05 2 มี 25 26 23 6 มี 61 62 69 แต่ว่าเที่ยวนี้เลขหลักหน่วยของเขามาสาม ตอนแรกนะแอดมัก 61 นี่แอดก็เลยกา 61 ไว้ เพราะว่า 61 แต้มมันได้คือ 7 แต้มได้คือ 7 แล้วมันไปตรงกับเลขของอาจารย์สิงห์ แอดก็เลยได้วงไว้ อันนี้ไปตรงกับของอาจารย์สิงห์ ของอาจารย์สิงห์น่ะ เลขล่างของเพิ่น 6184 อยู่ในนี่เพิ่นว่า ตัวที่ตรงกันของเพิ่นก็คือ 61 แต่ว่าเลขหลักหน่วยล่างเข้ามา 3 3 มีตัวเดียว เอาท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือการบ้านเจ๊นางเด้อ ให้พิจารณาคักๆ เที่ยวนี้สรุปแล้ว เลขล่างมีแค่นี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้ล่างอย่างเดียวเด้อค่ะ ห้ามบ่ให้กลับ 6 1 2 3 ตัวกันคือ 05 นี่นะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมเอฟซีทุกท่านได้ใช้วิจารณญาณในการรับชม ต่อไป เลขของลุงหมาน ตัวเลขแนวทางของลุงหมาน ลุงหมานให้มาที่ 5 กับ 6 บนล่าง แต่ว่าเลขชุดเพิ่นจับคู่ให้มี 15 05 16 06 ตัวกันของเพิ่น 14 กับ 04 เลขสามตัวของเพิ่น 315 ค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือของลุงหมานเนาะ ของพ่อเอ พ่อเอเลขงวดนี้ติดศูนย์หลายของเรา อมตะของเพิ่น 580 สูตร 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตร 4 นี่สูตรตัดสิน 603 เลขต้องมีอยู่ในนี่ บ่บนกะล่าง ต้องติด 6 ติด 0 ติด 3 นะคะ นี่คือบนล่างของเพิ่น เด่นบนของเราคือ 7 8 9 วิ่งบนล่างคือ 0 กับ 9 เอาท่านผู้ชมพิจารณามึง 05 ซะละ 05 เดี๋ยวแอดบ่ทันได้จัด แอดสิจัดไว้อยู่ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของพ่อเอนะคะ เพิ่นเน้น 09 06 05 เบา 04 07 อันนี้คือตัวกลับของเพิ่นนะคะ เน้นอีกตัวหนึ่งคือ 95 94 ล่างกันบนเพิ่นว่า 4 94 นะคะ เลขสามตัวของเพิ่น 095 096 097 เป็นตรงกับของพ่อพรหม 09 049 นะคะ อันนี้คือของพ่อเอ เอาต่อไป ของพ่อพรหมชุดเดียว ถืกก็ถืก บ่ถืกก็บ่เป็นหยังเพิ่นว่า ยามถืกมันก็ได้หลายเพิ่นว่า เพราะเลขชุดตัวเดียว 97 เม็ดเดียว 097 เม็ดเดียว ล่างเม็ดเดียว 46 ดูท่านผู้ชม แน่นอนอีหลีเด้เรา เอาต่อไป ของเซียน 179 เซียน 179 บอกว่าเลขวิ่ง 102 มีของเรามีหลัก 1 หลัก 0 หลัก 5 เอ้ย หลัก 2 หลัก 1 1 15 16 17 18 19 หลัก 0 05 06 07 08 09 หลัก 2 25 26 27 28 29 เอาท่านผู้ชมสิแม่นตัวใดพิจารณาเอา ของอาจารย์วิชัยบาดนี้ อาจารย์วิชัยบอกว่า 9 มาล้านเปอร์เซ็นต์งวดนี้ 93 94 95 96 97 98 มีแค่นี้ ท่านผู้ชมคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอจบการนำเสนอไปเพียงแค่นี้ เป็นคลิปสรุปตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทย พร้อมกับการบ้านของเจ๊นางพร้อมเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้ท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวย บ่าย 4 โมงครึ่ง ขอให้ทุกท่านโชคหมานร่ำรวย ถูกหวยยกช่องไปด้วยกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบพระคุณมากสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ